กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมานี่เลย unbox นะครับ ไมค์ Maono ดี จี เอ็ม ยี่สิบ นะครับ ก็สาเหตุที่เราได้มา unbox แล้วก็ซื้อไมค์ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นเพราะว่านั่นแหละครับ เหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับ คลิปนี้เราก็ลงในช่อง สองพัน ซับของเราที่เราทำตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย แล้วก็ห่างหายไปนานมาก เพราะว่าเราไม่ได้ทำก็ลงคลิปไป ปะปายอยากลงอะไรก็ลงนะครับ ก็นั่นแหละ แล้วก็ประจวบเหมาะช่วงนี้นะครับ เราได้โน้ตบุ๊กใหม่ ซึ่งสเปคก็แรงอยู่พอตัว แล้วก็อยากกลับมาทำนะครับ ก็เลยนี่เลย ตัดสินใจซื้อมานะครับ เพื่อจะแบบเออหาอะไรทำนะตอนนี้เราก็ขึ้นมหาลัยแล้วก็ อืม อยากจะแบบ stream เกมในเวลาว่างๆดูบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปไหนเราก็เบื่อก็เล่นเกมนั่นแหละครับ ก็หาช่องทาง อะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็อยากมีเพื่อนคุยด้วย โอเคครับ ก็เรามาแกะกันเลยดีกว่าครับ ไป นี่ครับเป็นสลักข้างหลังเราก็เปิดมาเลย ปึ้ง ข้างในนะครับก็จะเป็นฟลอยด์อย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็ดึงออกมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็นี่เลยนะครับ หลังจากแกะกล่องมาก็จะเป็น ดำๆอย่างนี้เลย ก็โอเคครับเรามาเปิดกันเลย ก็อย่างแรกก็จะมีนี่เลยครับ เป็น user manual นะครับ ก็คือวิธีการใช้งานไหม ก็เราถือกล้องมือเดียวนะครับ ก็นั่นแหละ อาจจะ ดูไม่กระฉับกระเฉง ดูแบบเขาเรียกไงนะ อ่าไม่ชำนาญสักนิดนึงอาจจะถือกล้องสั่นๆว่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้นะครับ อืม เป็นแบบวิธีการใช้งานนะครับ ต่อมาข้างในนะครับก็จะมีเอ่อตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะ ที่ล็อกที่ล็อกไมค์เหรอ น่าจะเป็น อะไรสักอย่าง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นะครับเอ่อแล้วก็เป็นสายต่อไมค์ใช่ไหม ใช่แล้ว อ่า นะครับ แล้วก็มีเป็นเอ่อมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวไมค์แล้ว เดี๋ยวขอเอาไมค์ออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไมค์ Maono ดี จี เอ็ม ยี่สิบ นะครับ ก็คือสวยมากทุกคน ผมสั่งเป็นสีดำมานะครับ เพราะว่ามันจะได้เข้ากับโน้ตบุ๊กตัวเอง ก็สวยเลย เดี๋ยวพอกลับไปอยู่หอก็จะได้แบบใช้งานอย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงไมค์กันเลยแล้วกันนะครับ เจอกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ของโน้ตบุ๊กของผมเอง ซึ่งทุกคนก็จะสังเกตได้ว่าเออมันก้องเนาะ มันคือถามว่ามันใช้ได้มันใช้คุยกับเพื่อนได้แหละ เออ มันใช้คุยกับเพื่อนได้ มันได้ยินชัดดี แต่ว่าก็เหมือนที่บอกมันก้องเกินไปนะครับ มันไม่มีคุณภาพในการอัดคลิป อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาลองเสียบไมค์ Maono กันดู ฮัลโหล ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเสียงจากไมค์ Maono ดี จี เอ็ม สองศูนย์ นะครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้เลย ทุกคนว่าไงกันบ้าง ก็เสียงมันอาจจะดันขึ้นได้อีกนะครับ ก็นั่นแหละ แต่เดี๋ยวก็ต้องไปปรับเอา เพราะว่าผมเพิ่งเสียบนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไมค์นี้เนี่ยเป็นไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวผม insert รูปให้ดูแล้วกัน และที่สำคัญนะครับ คือมันสามารถตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ เราก็ต้องไปโหลด อ่า แอปนี้เนี่ยมาจากเว็บ Maono ก่อนนะครับ ซึ่งพอเราเปิดปุ๊บ ก็ไม่รู้มันจะมีเสียงแตกต่างไหม อ่ะ พิมพ์แล้วนะ ฟึบ อ่ะ อันนี้ใช้ noise cancellation นะครับ ปรับเป็นสุดเลย เสียงไก่รอบข้างผมยังได้ยินอยู่ไหม เออ ไม่รู้เหมือนกัน เป็นไงบ้างอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ยังไงหลังจากนี้ก็ต้องขอฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับ อาจจะมีในช่องทาง TikTok ซึ่งเดี๋ยวก็อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ หรือว่าอาจจะเป็นคลิป YouTube อะไรก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย แต่ว่าจะทำทั้งสองทางเลย อาจจะไลฟ์ทั้งทาง TikTok แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็อาจจะอัดคลิปลง YouTube ด้วย ก็ฝากผลงานด้วยครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ